สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเยลลี่ไข่
พูดเสียงดังๆ
เยลลี่ไข่นะครับ ดูเลย วิธีทำนี่
มีอะไรบ้าง
ฉีกเอาส้อมแล้วก็ทำแบบนี้ แกะเลยค่ะ โอเคครับ จะมีขนมป๊อปแป๊ะ พอเราเปิดออกมาก็เจอกับส้อม ไข่ ถั่ว เส้น น้ำซอสอะไรอ๋อเนื้อหมู เริ่มทำกันเลย ขอบอกแม่ก่อนนะครับ แม่ แม่
อืม
ใส่เลยไหม
ครับ
อ่ะใส่ขนมป๊อปแป๊ะก่อน แม่ แม่
อืม
เอากรรไกรมาให้หน่อย รอก่อนนะคะ
ทำไมไม่รู้จักเตรียมตัว ฉีกไปเลยลูก ทำไมไม่มีรอยปะมาให้
มันต้องใส่อันนี้ก่อน
ครับ
ใส่ปอแปะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่เส้น ใส่ไข่ ใส่อันนี้ ใส่เนื้อหมู ใส่อันนี้
นะ อ่ะ
ใส่เลย
อ่ะใส่เอง
อ่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอารถออกมาก่อน นอนแล้ว
<laughs> ใส่ลงไปเลย
นะเอาให้ยายแล้วทำไมยายไม่ชาร์จล่ะ
นี่ครับ
ไหนเครื่องชาร์จเดี๋ยวว่าจะเอาให้ยายอยู่ไหน
นี่ นู่นนู่นนู่น
โอ้
โอเค แล้วก็ใส่เส้นลงไป เอ๊ะอ๋อโอ้มีส้อมด้วยครับ ฉีกกันเลย
ไหนแล้วกุญแจรถ
คนให้เข้ากันโห <laughs> นี่ครับ พอเราคนกันแล้วใส่ไข่ใส่ถั่ว คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยค่ะ ผมไม่เข้าใจว่าทำยังไง หรือว่าใส่ขนมป๊อปแปะก่อน แล้วใส่เส้น แล้วใส่ ถั่ว แล้วใส่ไข่
อ่ายายอยู่ใส่กุญแจรถ
อืม อืม
ล้างสบู่แล้วงามงามเลย
โอเคครับ นี่ ไข่ ใส่ซอส
ฮะ เขาจะไปกันแล้ว
อะไร ไข่เยลลี่ เส้นเยลลี่ รู้หรือเปล่า เอากันไกลมาก่อน นี่ไง What the ไม่ได้ อืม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  โอเค คนๆให้เข้ากัน
ฮะ
ฮะ
ตาทำอยู่ลูก
ก็อร่อยอยู่นะครับ นี่ต่อไป ขั้นสุดท้าย ไม่ได้ อืม โอเคลองมาชิมดูกัน อืม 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 นี่ครับ เอา อือหือ เคี้ยวยากมาก โอเค ครับ บ๊ายบาย